หักเงินบ้างยกมือขึ้น
โดนทุกคน
ยกมือขึ้นไหมพี่น้องอยากเห็นผู้ใดถือหักเงินมือนี่แน่มาเบิงก่อนเด้อลูกๆของคุณที่น่ารักโดนหักเงินเพราะว่าอะไรอ่ะเอาเขาถามก่อนโดนหักเงินเพราะอะไรฮะวันนี้
มาสวยครับ
กี่บาทครับ
500ครับ
เพราะว่ามาสายครับ1 นาทีก็ไม่ได้เลยครับกฎเป็นกฎครับตอนนี้500 บาทถูกไหม
มาสายครับ500ครับ
4 นาที500 บาทครับ
โดนหัก500 บาทแล้วครับแล้วก็ขอขอบคุณเครื่องดื่มพรุ่งนี้ล่วงหน้าด้วยครับขอบคุณครับ
อันนี้โดนหักไหมฮะ
โดนหักครับผมเพราะว่าไม่แต่งหน้ามาวันนี้
อย่ามาบอแตงโถ
วะ
กลัวมันอยู่ยางแบบ
โออีอา
โออีอา
วันนี้โดนหักไหมครับ
โดนหักครับ
เท่าไหร่ครับ
เท่ากันกับเพื่อนเลยครับ
เพราะว่า
พร้อมกันครับผม
โดนหักครับ
เพราะว่า
มาสวยครับ
เท่าไหร่ครับ
500ครับ
เช่นกันครับ
คุณก็มาสายเหรอ
มาสายนิดหน่อย
เพราะว่า
เราเมื่อคืนนี้เราซ้อมเต้น
ใช่
กันดึกมากครับบอสแล้วก็ตื่นกันแบบว่าอันนี้
ทีม
เล่นนิดเดียวเองบอสนิดเดียว
ทีมแดนทุ่มเท
หักไปให้อะไร
500เช่นกันครับ
โดนหัก500ค่ะมาสายขอบคุณแม่ๆที่จะโอนมาคืน500 บาทด้วยนะคะ
ขอบคุณ
กูบ่ให้มึงมาสายมึงจะมาขอเงิน500 500อยู่นี่เอ้ยขี่ไข่กับบอลหล่อน
ไม่โดนหักค่ะ
เพราะว่า
อยู่บนเครื่องค่ะ
อันนี้ยังไม่โดนหัก
เพราะว่า
ยังไม่ได้อะไรเลย
มาสายครับ
โดนหักเท่าไหร่ครับลูก
100 บาทครับ
เอาทำไมน้อยจัง
500ครับ
มาสาย
ใช่ครับ
เขานัดกี่โมง
11เอ้ย10 โมงครับ
มากี่โมง
10 โมงครึ่งครับ
เพราะอะไร
ลืมไมค์ครับ
เช่นกันค่ะ3 นาที500 บาทเหมือนกันเลย
เพราะอะไรครับถึงมาสาย
ไม่เพราะอะไรเหมือนกันค่ะ ก็มาสาย <laughs> หนูไม่รู้ว่าเพราะอะไร
คุณไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนมา
เมื่อคืนไปไหนมา
นอนค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
เมื่อคืนนอนค่ะ
โอเคโดนหัก500 บาทไหนอยากรู้ว่าใครไม่โดนหักวันนี้ใครไม่โดนหักอยากรู้บ้างอ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะ
ยอมจำนนเพราะเราเป็นคนมาสวยค่ะ
โดนหักไปเท่าไหร่ครับ
500ครับ
มาสายกี่นาที
ประมาณ4 นาทีค่ะ
โอเคเพราะอะไรครับ
ติดทั้งก่อสร้าง
ฮักกันฮักกัน
คือแบบว่าหลังๆมาคือแบบ หักบ่อยๆมาสายๆก็ไม่ค่อยว่าเนาะเพราะว่าบริษัทได้วันละหมื่นหมื่นหมื่นก็โอเคนะ
หมื่นนี้
ฮะ
ให้ หนูด้วยได้ไหมครับ
ให้ค่าอะไรลูก
ค่าช่วย
พูดแล้วค่อยเขียวมันสีเหี้ยออกมาลูก
ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจของบ้าน
โดนหัก
500ต่อวัน
เพราะว่ามา
สวยครับ
มาสายกี่นาที
20 นาทีครับ
20 นาที คุณไปไหนมาคุณมาสาย20 นาที
ขี้แตกครับ ท้องเสีย
ขี้แตกอ๋อ
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
บ่โดนครับ
อ๋อขอเสียงปรบมือให้กับยูริโตเกียวมิวสิกหน่อยฮะ ทำไมถึงไม่โดนหักเงินวันนี้
เพราะว่าน้ำบ่อาบแล้วก็มาเลยครับ <laughs> บ่แม่นครับผม
กูวายุกูวายุ
หยอกหยอก
คุณไม่โดนหักเงิน เพราะอะไร
ครับผม ย่านหักเงินครับผมก็เลย อันเฝ้า
คุณมาถึงกี่โมง
มา ถึงประมาณ9:50กว่าครับ
เฮ้ยแสดงว่าวันนี้ไม่โดนหักเลย
แม่นครับ
โอเคนะครับวันนี้ยูริไม่โดนหักเงินนะครับ
<laughs> เรียบร้อยดีครับพอดีมันมีเรื่องบอด
อ่ะพูดให้ฟังสิ
ขับรถขอเปียโนเศร้าๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอจังหวะเศร้าๆเนี่ยอาจารย์
ครับ
ตึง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 
พูดเลยครับพูดเลยครับเวลาเราจะหมดแล้วรายการเราจะหมดเวลาแล้วฮะ
ใส่ขับรถมาถึงโกสุมพิสัย
ครับ
ใส่กางเกงในสีบุถึกสโลกครับก็เลยกลับไปเปลี่ยนกางเกงในใหม่ ก็เลยมาสายครับบอด ก็เลยถึงหักไป
โดนหักไปเท่าไหร่ครับวันนี้
500 บาทครับ
500 บาทนะครับ
โอ้ย <laughs> มาจับใส่ไหมอย่างสั้น
เอ้า ข้ามเหรอฮะ น่าจะต้องข้ามก่อนถามก็ได้วันนี้โดนหักหรือยังครับ
ไม่โดนครับ
ไม่โดนเพราะว่า
ยังไม่อยู่ในสังกัดครับ
อ๋อไม่มีสังกัดเพราะว่ายังไม่ได้ค่าตัว
ใช่ครับ
งานฟรีโอเคอนุโลมนะครับงานฟรี เอามันคือเปิดตัวแต่ไม่บักกันนี่
โดนหักอยู่ครับ
โดนหักเท่าไหร่ครับวันนี้
500ครับ
เพราะว่า
ร้องเพลงเสียงไหลครับ
ถ้ากูหักมึงตั้งแต่วันแรกกูได้บ้านหลังหนึ่งแล้วนะ ถ้าจะเสียงไหลนะ เอาดีๆนะ ถ้ากูหักกูได้สร้างคฤหาสน์นะหักชินจังนี่กูบอกเลยวันละ500คูณทั้งหมด365วันมึงคูณสิ
หัวยังแหละ ครับผม
คุณมาสายเกียรติวันนี้
ประมาณ10 กว่านาทีครับ
เพราะอะไรครับ
ออกมาแล้วลืมใส่กางเกงในก็เลยกลับไปใส่ครับ
เดี๋ยว คอยเล่นแล้วได้บางอันนี่
เอ้าเจ้าใส่บ่ถึกสโลกข่อยบ่ใส่เลยไหม มันสิเล่นจังไง
ตอนนี้ใส่บ่ประเทศนี้
ใส่อยู่
มาสายเท่าไหร่ครับวันนี้กี่นาทีครับ
ประมาณ10 กว่านาทีครับ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าออกมาแล้วครับก็เลยนึกได้ว่าเอ้าวันนี้อยู่ที่มหาลัยเราก็เลยกลับไปเอางานมาส่งครับ
อ๋อ อันนี้เรื่องของมึงนะครับไม่ใช่เรื่องของกู
โอ้ย ทำงานเพื่อบริษัทอยู่ครับ
เพราะว่า
อยู่ในเครื่องบินนะครับ
และไปไหนมา
ไปทัวร์ยุโรปครับ
และเลี้ยงตีน้อยทีมงานโตเกียวมิวสิก
โอ้โห ดนตรี